เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีผู้ชมกันทุกคนด้วยครับ อยู่ผมกันอีกแล้ว IMMIXXD Channel นั่นเอง ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็กลับมากับซีรีส์ Dweller Hunting กันอีกนะครับ บอกเลยว่าเรามาถึง อี พี เก้า นะ ใกล้ถึงหลักสิบเป็น อี พี สิบ แล้วเนี่ย ใช่แล้ว ซึ่งวันนี้เนี่ยถ้าถามว่าผมมาล่าตัวอะไรเหรอ ผมก็จะมาล่า Siren Head นั่นเอง บอกเลยว่าเป็นตัวที่ดังมากๆในแต่ก่อนนะครับ เพราะงั้นเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ย งั้นเราไปอัปเกรดกันเลยดีกว่าครับ อย่างแรกเลยครับผมขออัปเกรดฐานทัพกันเลยปุ๊บ โอเค ซึ่งผมก็ไม่ต้องบอกหรอกครับว่ามันจำเป็นขนาดไหน เพราะฉะนั้นมาต่อดีกว่า ต่อมาผมจะอัพ เออกับดักกับป้อมปืนนะครับ อัพไปเลย โอเคครับยังคงเหลือ point อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะอัพปืนแล้วก็ชุดเกราะนั่นเองไป โอเคครับ ไหนๆก็เหลือ point พอดีแล้วเนี่ย ผมก็จะเปิดหน้า Mercenary หรือทหารรับจ้างให้ดูนะ นี่ ซึ่ง Mercenary แต่ละคลาสเนี่ย ก็ความสามารถจะไม่เหมือนกันด้วยนะครับ แล้วก็ราคาก็จะแพงแตกต่างกันด้วย ซึ่งผมสามารถอัปเกรด Mercenary ให้มันเลื่อนระดับได้นะครับ แต่ต้องรอดูก่อนว่าจะให้เป็นวิธีไหนดี เพราะฉะนั้นตอนนี้พวกเราไปนี่ก่อนดีกว่าครับ ฟังประวัติของ Siren Head นั่นเอง ไปเข้าเรื่อง โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงอัมมิกกุ๊กกุ๊กกูแล้ว ชื่อโคตรหลอยโท่เลย โอเคท่านผู้ชมช่างมันเถอะ ถือว่าชื่อรายการนี้ไปก่อนแล้วกันนะ ซึ่งผมก็จะมาเล่าประวัติของ Siren Head นั่นเอง โอเค เอาละเริ่มกันเลยดีกว่า Siren Head นั้นได้เปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันสิบแปด โดยคุณเทเวอร์ เฮนเดอร์สันนะครับ และถูกนำไปสร้างเป็นเกมทำให้มีความนิยมอย่างมากในปี สองพันสิบเก้า Siren Head นั้นมีลักษณะคล้ายมนุษย์แต่สูง สิบสอง เมตร และผอมมากๆจนหนังติดกระดูก มีผิวสีที่คล้ายโลหะขึ้นสนิม พร้อมกับหัวที่เป็นโทรโข่งสองด้าน และสามารถส่งเสียงไปทั่วบริเวณได้ ทั้งเสียงวิทยุ เสียงสัตว์ แม้กระทั่งเสียงของมนุษย์ก็ด้วยเหมือนกัน Siren Head นั้นมีนิสัยที่ไม่เป็นมิตร ชอบล่ามนุษย์ เพราะอะไรก็ไม่รู้ แต่ผมว่าช่างมันเถอะ มันเป็นสัตว์ประหลาดนี่เนาะ เออ ซึ่งประวัติที่ผมรวบรวมมาคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ข้อมูลเบื้องต้นรวมกับรวมกับประวัติของมันใช่ เพราะฉะนั้นก็มีแค่นี้แหละครับ แล้วก็ขอขอบคุณข้อมูลจากวิกิแฟนดอมด้วยครับ ใช่ครับ ขอบคุณมาก ก็แปะจบรายการของอัมมิกกุกุกูแล้ว รอกันในอีกสัปดาห์หน้า หรืออีกสองสัปดาห์หน้านะครับ ใช่ โอ้ใช่ครับ คลิปนี้ก็อาจจะยาวนิดนึงนะตอนเริ่มเนี่ย ซึ่งผมก็ลืมบอกไปเลยว่าผมก็เอาเพื่อนมาเล่นอีกแล้ว ใช่ ก็จะเป็น multiplayer rules นั่นเองนะครับ ก็ตามนี้เลย ใช่ ส่วน Dweller นั้นก็มี Siren Head หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มี Cartoon Cat แล้วก็ Cartoon Dog ถือว่าเป็นแก๊งของ Trevor Henderson ไปเลยนะครับ ใช่ ถือว่า make sense เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ผ่านมาห้านาทีแล้ว ผมว่าไปเริ่มดูเลยดีกว่านะ โอเค วันนี้เรามาอยู่กับ เออ เออช่างมันเถอะ ตอนนี้พอเรามีบ้านหลังใหม่เว้ย ที่โคตรแบบเกินหน้าเกินตาดูดิ แม่ง คือจ่ายร้อยได้ล้าน โอเค แล้วว่ารีบไปเอาของดีกว่า โอเคครับ เริ่มมาสไตล์อามิดีเนี่ย ก็คือการเก็บของที่เพิ่งอัปเกรดมาใหม่นั่นเอง อืมโอเคเยี่ยม หลังจากนั้นผมกับทหารรับจ้างก็ไปตัดไม้แถวๆป่า jungle นะ เสร็จแล้วหลังจากตัดไม้มาเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็เอามาวาง turret ที่ได้มาเองบอกเลยว่าได้มาสามเครื่องนะครับ ผมก็วางด้านหน้าสองเครื่องให้มันป้องกันหน้าบ้านไว้ แล้วก็ให้ป้องกันด้านในบ้านอีกหนึ่งเครื่อง
ลงไปก่อนดีกว่า
And you're gonna run
โอ้มันเอาแล้ว
and scream. They always scream.
มันเริ่มขึ้นแล้ว <laughs> มาอุ้ยใกล้มือนี่หว่าไม่เป็นไรออกล่างนิดหน่อยตรงนี้ขึ้นไงวะเนี่ย
Game of cat and mouse.
ไอ้เชี่ยโอ้ไม่ได้ตามมานี่หว่าโบ้งเทเลตเทเลตลูกพ่อเอ้าหายไปไหนแล้วยังอยู่ยังอยู่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะเข้าบ้านดีกว่าแม่งเกิดการยิงหลายจุดเลยนี่ไงนี่ไงเฮ้ยนี่อยู่นี่เออมาแล้วมาแล้วเออเออโอเคโอ้ชิตเปเปอร์หายไปไหนวะเนี่ยแม่งกระสุนอุ้ยเสียง Siren Head เปเปอร์กลับเข้าบ้านมามีเสียง Siren Head อ่ะเดี๋ยวขึ้นขึ้นหอคอยก่อนเฮ้ยยังไงเห็นแล้วเห็นแล้วอย่าเข้าใกล้อย่าให้มันเข้าใกล้เด็ดขาดอย่าอย่าประมาทกับมันมันทำลายบ้านเราได้ถ้ามันถ้าถ้ามันเดินมาให้ให้ยิงมันเรื่อยๆดีกว่ามันจะตายเลย
โอเคครับหลังจากนั้นผมกับเพื่อนแล้วก็ทหารรับจ้างเนี่ยก็นั่งเฝ้าสังเกตการณ์ทั้งคืนนะบอกเลยว่าโคตรระแวงเลยครับว่าเจ้า Siren Head นั่นจะมา
เอ้วน่ะมันยังอยู่อยู่เลย
Now, you try to hide.
มาแล้วมาแล้วมาแล้วข้างบ้านข้างบ้านข้างบ้านเชี่ยมันปีนได้ไหมวะคือมันอยู่ข้างนอกอยู่เชี่ยมันโดนมันโดนมันโดนกับดักอยู่สวยมุมนี้ยิงไม่ได้มันใกล้เกิน โอ้ย ทหารตาย
โอเคครับเช้าวันที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยบอกเลยว่าผ่านคืนแรกมาได้แล้วโคตรเดือดแหละซึ่งผมกับเพื่อนก็ตระหนักได้ว่าต้องการอาหารนั่นเองใช่ผมกับเพื่อนก็เลยไปตามล่าอาหารแถวไบโอมซาวาน่านะ
การอาหารนะเว้ย ตอนเช้าน่าจะไม่ต้องห่วง Siren Head น่าจะเกิดตอนเช้าไม่ได้ อืม
Oh shit.
ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง
ฮะ
โอ้ fuck damn ดูเสียงมันดิ
ฟังดูน่าหนุกดีนี่
ไปไปไป เราต้อง stealth เว้ย เฮ้ยอยาอยาเปเปอร์อยาอย่าอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมันเห็น ระวังดีๆเราต้องหามุมยิงมันเว้ย ลองยิงสักนัดไหม <laughs> ล่อตีน เฮ้ย เอาสวยดิ เราต้องฆ่ามันให้ได้นะ ไปขนาดนี้แล้วแต่แม่งเสียดายเปล่า เฮ้ย โอ้ยกากกากกากไม่เก่งไม่เก่งโอ้ยไม่เก่งเลย
Easy.
โอเคครับหลังจากนั้นผมกับเพื่อนก็กลับมาบ้านนะเสร็จแล้วก็มาเก็บของแล้วก็เตรียมเสบียงให้เรียบร้อยในการออกตามล่าอาหารเหมือนเดิมซึ่งผมกับทหารรับจ้างเนี่ยได้มาตามล่าอาหารอีกทิศหนึ่งนะบอกเลยว่าก็ได้อาหารมาบ้างแหละแล้วก็จับวัวมาสองตัวกลับบ้านมานะ
เอออยู่โอเค อุ้ยบ้านอะไรวะน่ะ โคตรอลังการ โอ้โห อลังการจัด
โอเคครับหลังจากกลับมาบ้านแล้วคืนที่สองก็มาถึงพอดีเพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวให้ดีกันล่ะ
แมงมุมไม่น่าปีนได้หรอกมั้ง ดูดิ เฮ้ยเสียง Siren Head อุ้ยแม่ง heavy turret โคตรโหด เดี๋ยว Siren Head เสียง Siren Head ดูดูรอบๆสังเกตรอบ
อยู่ทางนั้นครับท่าน
แต่ นู้นเนาะ ระยะนี้ไม่เห็น
ผมคิดว่านะ
เดี๋ยว
ผมจะไปตรวจเช็คดูครับท่าน
ใช้ไปเช็คมัน โอ้ shit ระวังด้วยทหารรับจ้าง
ไม่เป็นไรครับ ผมว่าผมเจอแล้วล่ะ
เฮ้ยนั่นไง เอ็น วี เอ็ม โอเค รู้ละอยู่นู้นจริงด้วยโซนนู้น อ๋อ อุ้ยเสียงแมว มันเลียนเสียงแมว น่าเห็นปะ อุ้ย มันเลียนแบบเสียงแมว Let's go อุ้ยติดพิษตัวเอง แรกเคลียร์มอนแถวนี้กันเลย
และใช่ครับผมกับเพื่อนก็เลือกที่จะ stealth แล้วก็จะไปตามล่ามันเหมือนเดิม
ได้ได้ เออเออ เออ
โอ้ fuck
โอ้ fuck หน่วยการยิงแล้วยิงยิง ยิงมันยิง อย่าให้มันเข้ามาใกล้กว่านี้
ทางด้านซ้าย
อย่าเพิ่งสนใจมันเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปมองมันอย่าไปมองมัน มัน hitbox มันอยู่ไหนไม่รู้สวย โอเคต่อมา เออ โอเคมันมัน stalker
มันหายไปแล้ว
เบอร์
Hello.
ไก่มานี่วะ
เออกระสุนของทหารรับจ้างจะหมดแล้วน่ะ
พวกเราควรลงถ้ำครับท่าน
ไปต้องลงถ้ำแล้วพวกเรา
โอเคครับเช้าวันที่สองเนี่ยผมกับเพื่อนก็คิดว่าจะต้องไปหาเหมืองลงกันนะเนื่องจากกระสุนที่ใช้ในการคราฟเนี่ยมันใช้ทองนั่นเอง
อุ้ยอะไรอ่ะ ไม่แต่เต็ง บีฟสตีลอู้ ทหารเอาไปนี่ได้หกอันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น
ที่มาพอจะรู้ตำแหน่งของถ้ำบ้างหรือเปล่านะ
ไปนู่นกันละโถ ไม่รอเลยเดี๋ยว อุ้ยตรงนี้ได้อยู่นะ ไป ลุยดีกว่า
Perfect
นะครับหลังจากนั้นก็ขุดถ้ำนิดหน่อยครับซึ่งในเหมืองนี้ก็ไม่ค่อยมีหรอกครับเอ่อมีแร่นิดหน่อยให้ขุดแค่นั้นเองครับ
เนี่ย อุ้ยอาหารเพียบ เอาเลยเอาเลยเอาเลย โย่สวัสดี
อย่าเข้าไปใกล้มันมากล่ะ
จะไปใกล้มัน
พวก
เร็ว go ยิงยิงยิงฝนตกอีกระวังเดี๋ยวโดนนี่ตรงนี้แหละอย่าให้อย่าให้มันยิงอย่าให้มันวิ่งอย่าละสายตามันโอ้แล้วดูจังหวะโคตรเหมาะฝนฟ้าตกพอดี
พายุเข้าอย่างนั้นเหรอ
Storm ใช่ storm เฮ้ย Siren Head Siren Head ถอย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 ก่อนถอยก่อนเกิดได้ไงอ่ะอุ้ยระวังนะระวังนะเคลียร์เคลียร์มอนไปก่อนเคลียร์มอนไปก่อนมอนมอนมาเฮ้ยมาจากไหนเยอะแยะวะเดี๋ยวไม่เอามาฆ่ามันเปเปอร์เปเปอร์อุ้ยระยะ
โอ้
ใกล้ใกล้จัดใกล้จัดใกล้โอเคบังเกอร์เล็กๆน้อยๆของพวกเรามันเดินมา
วิ่งเร็วครับท่าน
มันเห็นพวกเรา
มันมาเรื่อยๆเห็นพวกเราแล้ว
มีบล็อกมากหรือเปล่า
อันนี้บล็อก holy shit ข้ามไปอีกฝั่งไปอีกฝั่งไปอีกฝั่งอย่างน้อยอีกฝั่งมันอาจจะว่ายน้ำไม่ได้ก็ได้เตรียมโจมตีเตรียมโจมตีเตรียมเตรียมตั้งรับระวังมอนเยอะมอนเยอะอุ้ยระวังมอนมอนมอนเตรียมมันหยุดแล้วมันหยุดแล้วเคลียร์มอนก่อนเคลียร์มอนก่อนมอนมาเรื่อยๆเลยอะไรวะเอเคกูใส่ scope ไม่โดนมันกำลังมามันกำลังมายิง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 มาแล้วยิงมายิงมันยิงมันเฮ้ยเฮ้ยแรกเฮ้ยแรกยิง
อ่าอะไรครับท่าน
แรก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 อ่ะลงแรกแรกแรกเดี๋ยวอุ้ยตายแล้วอุ้ยกลับมาสว่างแล้วอู้ฝันร้ายหายไปแล้ว <laughs>
ตอนนี้มีอยู่สองช้อย จะกลับบ้าน หรือจะโจมตีต่อ
บุกเลยเหรอแต่กระสุนว่าเราเหลือคนละหนึ่งชุดอย่างน้อยก็ฆ่าได้แค่ Cartoon Cat อะ
นะครับผมกับเพื่อนเลือกที่จะกลับบ้านมานะเนื่องจากกระสุนเริ่มหมดละหลังจากที่กลับบ้านมาเนี่ยผมกับเพื่อนก็เตรียมตัวสำหรับในการลงเหมืองวันพรุ่งนี้ต่อนะบอกเลยว่าพรุ่งนี้ต้องเจอเหมืองให้ได้
ฉันได้ยินเสียงเท้าเดิน
อุ้ย เตียงนอนนี้ด้วยอู้ ยินเสียงเท้าอะไรบางอย่าง
โอเคมันคือเสียงของ Siren Head
โอเค Siren Head เวทเวทมองไม่เห็นฝนมันตก
โอ้
อะไรเหรอ นี่เอ็งมองอะไรอยู่เนี่ย โอ้เชิดเห็นแล้วแหละ นอนเถอะ ทหารไปนอนตรงนู้นไป ห้องนั่นน่ะ เปอร์ขึ้นมานอนบนนี้ด้วยนี่
คงจะดีกว่าถ้านอนตอนนี้นะ
นอน ตื่นมายิงมันเลย มา นั่นไง ไอคนที่ชอบทำลายป่า เพื่อฝากดูด้วย เราไปค้ากระสุนกัน
ตอนนี้พวกเราไม่เหลือกระสุนแล้ว
มันอยู่ที่ไหน
เรามีกระสุน
มันอยู่ตรงนั้น
เรามีอยู่ไม่เป็นไร เอากระสุนของนายไป ไป อุ้ย โดนนี่อะไรกิน มึงข้ามให้ได้ ระวังในป่าในเขามันอันตราย ปีนขึ้นปีนขึ้น เออ
เบื่อโถ่เอ้ย ฉันคิดว่ามันน่าจะหายไปแล้วนะ
เบื่อ don't tell me
เสียดายกระสุนเปล่าๆเลยเนี่ย
ตรงนั้นแหละ โอ้ปืนกระสุนไม่น่าเลย โอเคไป ไหนๆก็มาละ หาเหมืองเลย
โอเคครับผมกับเพื่อนก็ได้เดินเข้าป่ามากันต่อนะ เสร็จแล้วก็มาเจอเหมืองเหมืองหนึ่งที่บอกเลยว่าโคตรใหญ่เลย อาจจะเป็นเหมืองที่ใหญ่ที่สุดที่ผมเคยเจอมาแล้วแหละ
นี่คือ ราว brimstone ฮะ brimstone จากวาวแล้วไม่ใช่
และใช่ครับมันยังลงไปต่อได้อีกเรื่อยๆเลยผมกับเพื่อนก็เลยลงต่อนะ
เจอ brimstone เก็บไว้ก็ดี อุ้ย เดี๋ยว มองไม่เห็นจากไหนวะ ตรงนู้นตรงนู้น
หลังจากนั้นผมก็คิดอะไรอยู่ไม่รู้นะ คือผมเลือกที่จะมาลงเหมืองคนเดียวใช่แล้ว ผมให้เพื่อนไปอีกด้านหนึ่งแล้วผมก็มาสำรวจด้านนี้เพราะว่า เออแร่มันเยอะนั่นแหละ ใช่ ผมเห็นแร่ก็เลยมา
เยอะเยอะ
คิดว่าผมเจอทางที่ไปลึกกว่านี้ครับท่าน
เจอทางที่ลงลึกไปงั้นเหรอ
ทางด้านซ้ายน่ะ
Safe side ผมมอบอกก่อน
ช่วยฟาร์มตรงนี้พวกนายไปสำรวจได้เลย
โอเคไม่เป็นไรเขามีเฮ้ยเจอทอง yes yes โอ้ let's go กระสุนก็ใกล้แล้วเหมือนกัน เฮ้ย เฮ้ย
หืม
เสียงอะไร
ระวังล่ะ
ระวัง
ระวังตัวให้ดี
แคฟู
มันคือเสียงของ Cartoon Dog ครับท่าน
ผมอยู่คนเดียวนะผู้ชมผมกลัว โอเค ผมต้องไปต่อผู้ชม
ฉันเดาว่านะ
เฮ้ยเชี่ย
ว่าที่นี่ไม่ปลอดภัยต่อไปแล้ว
ว่าอยู่ทำไมมันเยอะ อู้โอเคได้เสบียงอาหารแล้วรอดแล้ว มันลุกขึ้นเรื่อยๆผู้ชม
เอาละเราจะออกจากที่นี่หรือจะไปต่อ เลือกสักอย่างหนึ่งอามิก
ไว้ผมเลือก
ออกจากที่นี่
ทราบแล้วเปลี่ยน
ถอยกลับเดี๋ยวนี้
เจอทองมา เฮ้ย ผู้ชม
เสียง Cartoon Dog
ผมอยู่คนเดียวในถ้ำมืดๆ
ระวังให้ดีล่ะ
โอเคมาทอดคู่ใจ ไปพร้อมกันดีกว่า ทองโอเคตอนนี้ตอนนี้ผมเจอทองมา เยอะโอเคเยี่ยม พอเป็นเสบียงในการทำกระสุนเยอะแล้ว
เราได้ทองมั่งไหมอ่ะ
ได้โคตรเยอะเลยแหละ
เฮ้ยพ่อมึง
ไม่ได้แล้วครับท่าน
ได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ งั้น mission ก็ complete สินะ
รีบถอยกลับเดี๋ยวนี้
โอเค ตอนนี้ผม fall back มาหลายรอบแล้วยังไม่ได้ fall back เลย
ถ้าเรากลับบ้านมาแล้วเว้ย
เอ้า ไอ้เชี่ย กระสุนสิบนัด
เอ่อมันหาทำนะ
โอ้ย อุ้ย วันนี้แอปเปิลทองมีโอเค อย่างน้อยผมใกล้ตายผมก็จะได้กินแอปเปิลทอง โอเค ภารกิจต่อมาท่านผู้ชม ก็คือ ผมต้องกลับบ้านทางไหน โอ้ เฮ้ยเสียง ผมได้ยินเสียง เป็นเสียงเดิน เฮ้ยโอเคผมรู้ทางแล้วเยี่ยม มาก
นี่นายไม่ได้หลงป่าใช่ไหมเนี่ย
อุ้ย
โอ้ฮ่าฮ่าไม่เป็นไรฉันเห็นแล้วล่ะ
โอเคครับ หลังจากขึ้นมาจากเหมืองนรกนั่นได้ ซึ่งบอกเลยว่าก็เกือบเช้าวันที่สี่นะ ผมก็เลยเอาเวลามานั่งเก็บของแล้วก็เตรียมตัวให้เรียบร้อยนะ
แล้วทหารไปไหนเนี่ย เอ้ยเช้าสักที
เขาแค่ไปลาดตระเวนรอบๆไปเฉยอะ
โอเค
โอเคครับ ส่วนเนื้อหาวันที่สี่เนี่ยบอกเลยว่าก็มีแต่ให้ผมเตรียมตัวไปเรื่อยแหละ เพราะว่าคืนที่ห้านั้นจะเป็นคืนสุดท้ายที่จะโหดกว่าเดิมครับ ใช่แล้วทุกๆคืนที่ห้านั้นผมจะทำให้มันเป็น Blood Moon หรือ Super Blood Moon นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมตัวให้ดีก่อนที่มันจะมา
โอ้ อุ้ย เชี่ยอะไรวะ อุ้ย
เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ
ตะกี้เราโดนตีเลือดเหลือหนึ่ง อะไรไม่รู้ แคทตอบอะจะเก็บวะ โอ้เยอะเกินเดี๋ยว เยอะเกินเฮ้ย โอ้ย
นะครับ ซึ่งขอสรุปเนื้อหาเลยครับว่าไม่มีเลยครับ ใช่ มีแต่มอนเกิดเต็มไปหมดเลยครับ จนหน่วงมากๆ ซึ่ง Dweller ไม่เกิดเลยครับ ก็เสียใจด้วย
ขึ้นบนดีกว่า อู้ วิวตอนเช้า พร้อมกับเสียงปืน
เอาละครับ คลิปนี้ก็จบไปที่แล้วนะครับสำหรับ Dweller Hunting อี พี เก้า นั่นเอง บอกเลยว่า อี พี หน้าเนี่ยก็เป็น อี พี สิบ แล้วนะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยพวกเราก็ได้กำจัดเจ้า Siren Head เรียบร้อยแล้ว รวมถึง Cartoon Cat ส่วน Cartoon Dog ไม่ได้เจอนะ แต่ไม่เป็นไรครับ ซึ่งจำนวน point ต่างๆเนี่ยผมกับเพื่อนก็คิดกันเอาเองนะ ว่ามัน balance ขนาดไหน เช่นเพชรหนึ่งก้อนก็อาจจะได้สักสิบ point ประมาณนั้น แต่ในอนาคตอาจจะปรับหน่อยนะครับ เช่นพวก win อะไรเงี้ยอาจจะได้ point ที่แบบเยอะกว่าเดิมประมาณนั้นครับ เพราะว่าของมันจะแพงขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็อาจจะปรับไม่เยอะขนาดนั้นครับ เพราะว่าถ้าผมเล่น Dweller แบบทีเดียวหลายๆตัวเนี่ยมันก็ได้คูณ point เยอะเหมือนกันใช่ไหมล่ะ ใช่ เพราะงั้นคลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้แหละครับที่ผมอยากจะมาพูด ใช่ก็มีประมาณนี้นะครับ เพราะงั้นก็โอ้ผมลืมบอกเลยว่า อี พี สิบ เนี่ยพิเศษหน่อยนะ เพราะว่ามันคือครบรอบ สิบ คลิปนั่นเอง บอกเลยว่าอาจจะพิเศษกว่า อี พี อื่นหน่อยนะครับ ใช่แล้ว เพราะงั้นก็ติดตามรับชมสัปดาห์หน้าหรืออีกสองสัปดาห์หน้าได้เลยครับ งั้นก็บ๊ายบายครับผู้ชม เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย